วันนี้จะพูดถึงภาพเคลื่อนไหวของพระเอกมิตรชัยบัญชาในโลกของภาพยนตร์ที่เหลืออยู่เป็นเรื่องแรกนะครับ หนังเรื่องแรกของพระเอกมิตรชัยบัญชาก็คือหนังเรื่องชาติเสือออกฉายในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง และหนังเรื่องที่สองของพระเอกมิตรชัยบัญชาก็คือหนังเรื่องเจ้านักเลง ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสอง แต่ว่าหนังสองเรื่องแรกของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นปัจจุบันหาฟิล์มดูไม่ได้นะครับจึงทำให้หนังของพระเอกมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายเป็นเรื่องที่สาม นั่นคือเรื่องเหนือมนุษย์ ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของคุณวิจิตรคุณาวุฒิเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสอง ที่โรงหนังแกรนนะครับ กลายเป็นหนังเรื่องแรกที่มีฟิล์มเหลืออยู่และทำให้เราได้เห็นหน้าตาบทบาทการแสดงภาพเคลื่อนไหวของพระเอกมิตรชัยบัญชาในยุคแรกๆนะครับที่เข้าวงการ นี่เป็นเรื่องที่สามนะครับที่เป็นหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายมา สมัยนั้นเป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆนะครับ มิตรชัยบัญชานั้นแสดงหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องชาติเสือนะครับเป็นงานกำกับของคุณประทีปโกมลพิษ ชาติเสือนั้นออกฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับฉายพร้อมกันสองโรงนะครับก็คือโรงหนังศาลาเฉลิมกรุงแล้วก็โรงหนังเฉลิมบุรีนะครับอาจจะมีบางท่านสงสัยนะครับว่าถ้าเป็นหนังภาคสดๆนะครับแล้วฉายกันสองโรงพร้อมกันอย่างนี้นักพากย์จะเป็นทีมเดียวกันไหมครับก็ตอบได้เลยนะครับว่าหนังเรื่องชาติเสือที่ฉายที่เฉลิมกรุงแล้วก็ที่ฉายที่เฉลิมบุรีนั้นใช้ทีมพากย์กันคนละชุดนะครับ สมัยนั้นเรียกว่าเป็นสมัยที่นักพากย์หนังพากย์สดๆได้รับความนิยมนะครับโรงใหญ่ในเมืองกรุงอย่างกรุงเทพนั้นก็จะเป็นนักพากย์ที่ เป็นทีมอีกชุดหนึ่งนะครับเมื่อออกจากโรงใหญ่แล้วก็ไปโรงชานเมืองก็จะมีนักพากย์อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นนักพากย์โรงชานเมืองนะครับแล้วเมื่อออกไปฉายในต่างจังหวัดนะครับก็จะใช้นักพากย์ซึ่งเป็นนักพากย์ในท้องถิ่นนั้น ต่อมาเมื่อไปฉายหนังกลางแปลงนะครับหรือว่าหนังขายยานักพากย์ก็จะเป็นนักพากย์กันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าสมัยก่อนนั้นวงการนักพากย์หนังเมืองไทยนั้นเฟื่องฟูกันสุดๆนะครับในยุคที่เป็นหนัง สิบหก มม.ภาคสดๆและการกำเนิดของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับตั้งแต่เรื่องแรกก็คือเรื่องชาติเสือนะครับแล้วก็แสดงหนังเรื่อยมาจนถึงปี สองพันสิบสาม กระทั่งเสียชีวิตนะครับก็เรียกว่าทำให้เกิดยุคนักพากย์หนังภาคสดๆนั้นเรียกว่ารุ่งเรืองเรื่อยมานะครับแล้วก็มาสิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับไม่มีการสร้างหนัง สิบหก มม.ภาคสดกันอีกต่อไปนี่คุณเรวดีสิริวิไลนะครับก็เจอกันตั้งแต่เรื่องแรกนะครับเรื่องชาติเสือกับพระเอกมิตรชัยบัญชา แล้วเรื่องที่สองนะครับเรื่องเจ้านักเลงคุณเรวดีก็ร่วมแสดงด้วยนะครับนี่เป็นเรื่องที่สามแล้วนะครับที่แสดงร่วมกันกับพระเอกมิตรชัยบัญชา สำหรับเรื่องเจ้านักเลงนั้นเป็นหนังที่มิตรใส่หน้ากากอินทรีแดงเป็นเรื่องแรกนะครับแล้วก็เป็น หนังที่ทำให้มิตรชัยบัญชานั้นชอบบทบาทของพระเอกโรมฤทธิไกรนะครับที่เป็นบุรุษผู้สวมหน้ากากอินทรีแดงนะครับ หนังเรื่องเจ้านักเลงนั้นเข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยสอง นะครับ ส่วนภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นภาพที่ออกฉายเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม ปี สองพันสอง ครับจากเรื่องเหนือมนุษย์นะครับ ระยะเวลาห่างกันไม่มากนะครับ ก็พอจะอนุมานได้นะครับว่ามิตรชัยบัญชาในบทของโรมฤทธิไกรบุรุษผู้สวมหน้ากากอินทรีแดงนั้นบุคลิกหน้าตาท่าทางจะเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าโทนของหนังเรื่องเหนือมนุษย์นั้นก็เป็นหนังคล้ายๆกับหนังเรื่อง เจ้านักเลง น่าเสียดายนะครับสำหรับฟิล์มหนังเรื่องแรกก็คือเรื่องชาติเสือนั้น ผมตามไปแล้วก็ตามข่าวจนสุดขีดแล้วนะครับก็พบว่าไม่มีฟิล์มเหลืออยู่นะครับ ส่วนเรื่องเจ้านักเลงนั้น เวลาตามฟิล์มหนัง ยังไม่เคยได้กระแสข่าวเลยนะครับว่าจะมีใครเคยฉายเรื่องเจ้านักเลงเป็นมือสุดท้ายนะครับก็เลยทำให้ปัจจุบันนี้ยังตามหาเรื่องเจ้านักเลงไม่พบนะครับที่เราไปพบนั้นเป็นหนังหน้ากากอินทรีแดงอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องทัพสมิงคลาซึ่งออกฉายในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับที่เราได้ฟิล์มมานะครับแต่ว่าเรื่องเจ้านักเลงนั้นยังไม่พบนะครับ ส่วนหนังเรื่องที่สามที่ท่านกำลังดูอยู่นี้ก็คือเรื่องเหนือมนุษย์นะครับที่พบฟิล์มนั้นก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับเพราะว่าผู้ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายหนังคนสุดท้ายของหนังเรื่องเหนือมนุษย์นั้นก็คือบริการหนังใหญ่บริการหนึ่งนะครับอยู่แถวแถวเฉลิมกรุงนะครับ เมื่อจัดจำหน่ายหนังแล้วมีการตามเรียกว่าตามไปเก็บเอาฟิล์มนะครับเพราะว่าบางกระแสบอกว่าเป็นบริษัทจัดจำหน่ายซึ่งให้เช่าฟิล์มไปแล้วก็ติดตามนำฟิล์มที่เช่านั้นกลับคืนนะครับแม้ว่าจะหมดยุคของหนัง สิบหก มม.ไปแล้วนะครับก็ยังตามเก็บมาไว้ที่โกดังของตัวเองนะครับ ก็ประมาณเกือบร้อยเรื่องนะครับที่เขาเก็บไว้นะครับทั้ง สิบหก มม.แล้วก็ สามสิบห้า มม.นะครับ พวกเราเคยเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับที่โกดังแห่งนี้นะครับแต่ว่าเมื่อไปจึงพบว่ามีกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับซื้อฟิล์มหนังเรื่องนี้ออกมาแล้วนะครับแล้วก็นำไปฉายเทเลซีนภาพนะครับสมัยก่อนนั้น การเทเลซีนภาพจะเทเลซีนภาพในลักษณะแบบนี้นะครับเรียกว่าเป็นระบบวิดีโอธรรมดานะครับภาพจึงยังไม่คมชัดเหมือนกับระบบ เอช ดี ในปัจจุบันนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมนะครับที่บุคคลท่านนั้นเป็นผู้เหมาซื้อฟิล์มหนัง สิบหก มม.ของ บริษัทจัดจำหน่ายแถวย่านเฉลิมกรุงทั้งหมดนะครับแล้วก็ลงทุนเทเลซีนจ้างนักพากย์นะครับจ้างแกะบทพากย์แล้วก็พากย์บันทึกเสียงลงเทปยูเมติกเก็บไว้นะครับจนกระทั่งเมื่อเกิดยุคของแผ่น วี ซี ดี นะครับจึงมีการจัดจำหน่ายออกมานะครับทำให้หนังเรื่องที่สามของพระเอกมิตรชัยบัญชาก็คือเรื่องเหนือมนุษย์เรื่องนี้มีโอกาสออกเป็นแผ่น วี ซี ดี ออกมาจำหน่ายให้ทุกท่านได้ซื้อเก็บไว้นะครับได้เห็นผลงานการแสดงของมิตรชัยบัญชาที่อาจจะต้องเรียกว่าเป็นเก่าที่สุดนะครับที่ได้เห็นมิตรชัยบัญชาในยุคแรกๆนะครับที่เป็นภาพเคลื่อนไหว ฉากนี้มิตรชัยบัญชากับนางเอกนะครับคุณเกษรินปัทมวันครับ บางท่านที่เป็นแฟนหนังรุ่นใหม่นะครับที่ลองมาดูหนังเก่านะครับเจอภาพ วิดีโอหนังหรือว่าภาพที่เป็นอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในจอนะครับก็บางทีก็ปฏิเสธนะครับที่จะดูหนังเก่านะครับรอให้ชัดกว่านี้นะครับซึ่งผมก็ต้องบอกว่าถ้าให้รอให้ชัดกว่านี้นั้นก็คงจะมีโอกาสเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าการจะเอาฟิล์มหนังออกไปสแกนฟิล์มให้เป็นภาพระบบที่คมชัดกว่านี้นั้นต้นทุนสูงนะครับแต่เนื่องจากการจัดจำหน่ายหนังเก่านะครับกระแสหนังเก่าที่ออกมาจำหน่ายนั้นเป็นกระแสที่เรียกว่าตลาดยังไม่ต้องการนะครับมีคนดูแค่เพียงเฉพาะกลุ่มนะครับวันนี้เราจึงเห็นภาพของพระเอกมิตรชัยบัญชาได้ที่ชัดที่สุดก็คือภาพในลักษณะอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในจอทีวีตอนนี้แหละครับ ส่วนบางท่านที่สงสัยว่าหนังของกลุ่มวัยหวานวันวานทำไมดูคมชัดนะครับอย่างเหมือนภาพตัวอย่างนี้นะครับ นี่เพราะเราได้ฟิล์มมาภายหลังนะครับแล้วก็กล้องเป็นกล้อง เอช ดี นะครับ จึงทำให้สามารถทำภาพได้ชัดกว่ากล้องวิดีโออนาล็อกในสมัยก่อนนะครับ วันนี้ที่ต้องพูดถึงหนังเรื่องเหนือมนุษย์ในฐานะที่เป็นหนังเรื่องแรกนะครับที่มีฟิล์มเหลืออยู่ของพระเอกมิตรชัยบัญชาเรียกว่าเป็นเก่าที่สุดของภาพเคลื่อนไหวภาพแรกๆของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นก็เพราะว่าอยากจะให้ข้อมูลที่เป็นข้อมูลหนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงทั้ง สองร้อยหกสิบหก เรื่องนั้นถูกบันทึกไว้ในโลกของ YouTube นะครับว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างนะครับแม้ว่าบางเรื่องนั้นจะเป็นหนังที่ออกแผ่น วี ซี ดี นะครับออกเป็นเทปวิดีโอและมีอยู่ในมือท่านซึ่งจะสามารถหยิบมาดู ในบ้านได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมก็จะถือโอกาสพูดถึงหนังเรื่องนั้นๆสั้นๆนะครับประมาณสัก สามสี่ นาที ห้าหก นาทีนะครับเพื่อที่จะทิ้งเป็นข้อมูลให้สำหรับคนที่ยังไม่ได้สนใจเรื่องราวของพระเอกมิตรชัยบัญชานะครับเผื่อว่าเขาจะมาเจอภาพเจอเรื่องนะครับแล้วอาจจะสนใจแล้วอาจจะค้นคว้าต่อนะครับ รายชื่อหนังของพระเอกมิตรชัยบัญชาที่แสดงสองร้อยหกสิบหกเรื่องนั้นผมก็ลงไว้ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ